สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องนะครับผมที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมแอดมินขอสวัสดีพี่น้องเด้อครับผม มื้อนี้นะครับผมหลังจาก หวยออกไปแล้วนะครับผมสรุปหวยให้พี่น้องเฮา ฟังนำเนาะพี่น้องเนาะ ปู่64ครับพี่น้องงวดวันที่16พฤศจิกายน2563นะพี่น้องครับผม มาเต็มๆเข้าเต็มๆเนาะพี่น้องครับผม2ตัว ล่างนะครับผมพี่น้อง64 46นะครับผม พี่น้องครับผม พี่น้องท่านใดนะครับผมถ้าได้เบิ่งนะครับหรือว่าได้ติดตามได้เข้ามาชมนะครับกสิฮู้นะครับผมว่า เลขชุดนี้นะครับผมให้ก้อนหวยออกนะครับผม ให้ก้อนหวยออกนะครับเนาะ ซึ่งนะครับผม กะเข้า4664นะครับผมพี่น้องส่วน2ตัวนะครับ3ตัวกะหลุดนะครับพี่น้องกะบ่ว่ากันครับผมพี่น้องเนาะกะมีเขามีหลุดนะครับผมแต่ว่างวดนี้เขา2ตัวนะครับผมก็แสดงความยินดีกับพี่น้องเฮาท่านที่เขาเด้อครับผมพี่น้องที่ได้ เฮงๆรวยๆเนาะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณพี่น้องนะครับผมที่เขามาติดตามรับชมครับขอให้พี่น้องนะครับผม ให้กำลังใจแอดมินต่อไปนี่เด้อครับผมให้กำลังใจแอดมินต่อไปนะครับผมเขามารับชมแล้วนะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็รอติดตามเบิ่งนะครับว่าปู่64งวดหน้า สิให้ชุดใดมานะครับผมพี่น้องครับผมรอติดตามกันเบิ่งต่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดีใจนะครับผมกับพี่น้องที่ได้เด้อพี่น้องครับกับพี่น้องที่เฮงๆรวยๆมื้อนี้ครับผมแต่ว่าพี่น้องท่านใดถ้า บ่ได้นะครับผมก็สู้ๆครับผมลุ้นกันใหม่งวดหน้าเนาะพี่น้องเนาะสู้กันใหม่ครับผมมันก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่ดวงแล้วก็โชคเนาะพี่น้องเนาะอยู่ที่ดวงอยู่ที่โชคอยู่ที่วาสนาครับผมพี่น้อง ก็แอดมินนะครับผมก็ ขอฝากนะครับผมพี่น้องเป็นกำลังใจให้กำลังใจทางแอดมินนำคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะแอดมินก็จะได้ทำหน้าที่นะครับผมติดตามนะครับผมเป็นสื่อกลางเนาะพี่น้องเนาะ นำแนวทางมาให้พี่น้องเฮาได้ติดตามรับชมเบิ่งคือเก่าครับผมสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ